สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz E300 V6 ปี สองพันสิบ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ผมขายให้แบบในราคาที่ถูกมากๆนะครับ เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ครับ e300 เครื่องยนต์ V6 นะครับ แล้วที่สำคัญผม service ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับ ตัวรถของ e300 นะครับ สีก็เป็นสีเทานกพิราบสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ รถเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้าเลยนะครับเขาจะมีลูกแก้ว สอง อันเลยนะครับ กรอบโคมไฟหน้าสวยๆ ใสๆนะครับ กระจังด้านหน้าก็เป็นโครเมียมครับ มาพร้อมกับดาวลอยสวยงามครับ กันชนด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง หก ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ กันชนด้านหน้าผมบอกนิดนึงว่าเป็นของ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันนะครับ ล้อและยางคันนี้นะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวล้อสวยๆนะครับ ขนาดขอบ สิบเจ็ด รัดคู่กับยาง Bridgestone ยางปี สิบสอง ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะครับนี่เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้ firm มากๆนะครับ สีสันด้านข้างสวยๆเลยนะครับ เงาๆฉ่ำๆครับ ถัดขึ้นมาครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับ หลังคานะครับไม่มีซีดจางด่างเลยนะครับ หลังคาสวยๆครับ รถคันนี้จอดในร่มตลอดนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายตัวรถคันนี้กันต่อครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ โคมไฟท้ายสวยๆ เงาๆ แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Benz นะครับ แล้วก็โลโก้ e300 นั่นเองนะครับ กันชนด้านหลังก็สวยงามมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ แล้วเขาก็มาพร้อมกับท่อคู่ให้ด้วยนะครับ นี่ท่อออกคู่เลยนะครับ ในส่วนของ e300 ครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดูกันครับ ภายในด้านท้ายใหญ่โตเลยนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามไม่มีฉีกขาดครับ เปิดมาครับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบครันนะครับ แล้วก็มีชุดปฐมพยาบาลให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ ฝาท้ายก็จะเป็นไม้กั้นฉุกเฉินมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายซีลกาวเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ นี่จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถคันนี้กันต่อครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ สีขาวนวลแบบนี้เลยครับ stitching เดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลย ตัวเบาะเนียนๆสวยๆครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางครับ เราสามารถปรับได้ที่ข้างประตูเลยนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมด ไม่มีลอกเลยนะครับ ปุ่มเปิดกระจกก็ใช้งานได้นะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ scuff plate Mercedes-Benz สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ ดับเบิลยู ดี ดี สองหนึ่งสอง ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยครับ ตัวน็อตนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ ด้านบนด้านล่างตัวน็อตสวยๆเลยนะครับ เรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการทำใหม่นะครับ รถคันนี้โครงสร้างเดิมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นโครเมียมแบบนี้ครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ นี่ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น กิโลครับ สำหรับตัวรถปี สองพันสิบ นะครับ ไมล์ สองแสนสี่หมื่น ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยครับ เรือนไมล์ก็ยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้ครับ ไม่มีซีดจางนะครับ ถัดขึ้นมาแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ Android นะครับ เจ้าของเก่าเขาไปติดมาเพิ่มนั่นเองนะครับ ตรงรุ่นเลยครับ สามารถดู Google Map เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธ ดู Netflix ดู YouTube ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ถ้าติดตั้งก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ หมื่นเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ ช่องแอร์สวยงามโครเมียมไม่มีฟันหักฟันหลอสวยงามแบบนี้เลยครับ ตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม traction control ครับ ปุ่มกันลื่นนั่นเอง ด้านบนก็จะเป็นไฟฉุกเฉินครับ ถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับในเรื่องของเครื่องเสียงครับ ใช้งานได้ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มม่านหลังนะครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอนด้านหลัง ปุ่ม parking sensor นะครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้ด้วยนะครับ แล้วถัดลงมาอีกนะครับก็จะเป็นโลโก้ของ Avantgarde นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ถัดลงมาระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์คันนี้ก็เป็นแบบดิจิตอล dual zone ด้วยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวาสองฝั่งมีตัวเลขบอกให้ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับก็จะเป็นที่ใส่เศษตังเล็กน้อย ด้านขวาก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ ที่วางแก้วสองใบครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มลูกกลิ้งนะครับ เอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมดการขับขี่ มี C กับ S นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ แล้วเกียร์คันนี้นะครับเขาก็จะไปอยู่ตรงคอพวงมาลัยแล้วนะครับ เป็นเกียร์ใหม่แบบเจ็ด speed นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ กดลงนะครับ เดินหน้านะครับ กดครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ว่าง กดขึ้นไปให้สุดจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ แล้วกดจิ้มลงไปก็จะเป็นเกียร์จอดนั่นเองนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะครับ มีเส้นบอกระยะให้ชัดเจนแบบนี้ครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันเลยนะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะครับ แบบนี้เลยนะมาพร้อมกับที่ใส่ของให้ดูเลยนะครับ นี่ใหญ่โตนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านครับ Multifunction สองฝั่งใช้งานได้ทั้งหมดครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น Paddle Shift มีให้เล่นด้วยนะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ หนังพวงมาลัยสวยงามเรียบเนียนแบบนี้นะครับ stitching ทุกอย่างเดิมคมกลมสวยไม่มีขาดเลยนะครับเนียนๆนะครับ นี่ stitching สวยงามครับ เสา A เสา B นะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ เนียนครับ หลังคาเนียนตึงไม่มีหย่อนย้อยนะครับ ในส่วนของหลังคาครับ ที่สำคัญคันนี้แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ของ เจ็ดสิบ ไมล์นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเก๊ะใส่ของกันนะครับ นี่บุ๊กนะครับ เดิมตั้งแต่ออกห้างมาเลยนะครับ ยังอยู่ครับ เล่มหนาๆแบบนี้นะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบครันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถคันนี้กันต่อครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ตัวเบาะครับก็เป็นเบาะเดิมเช่นกันนะครับ เบลต์สีดำเดิมสนิทมีมอกให้ชัดเจนนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วคันนี้ก็มีพรมกราฟิก สาม ดี ให้ทั้งคันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูครับ e สามร้อย นะครับ w สอง หนึ่ง สอง บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆนะครับ นั่งสบายขาผมเหยียดตึงได้เลยนะครับ หัวผมก็ไม่มีติดนะครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้นะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ในส่วนของแอร์ด้านหลังครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ power outlet อีก สิบสอง โวลต์มาให้นะครับ ที่เท้าแขนครับ นี่สวยงามเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับที่ใส่ของเล็กน้อย แล้วก็มีที่วางแก้วอีก สอง ใบนะครับ ม่านหลังนะครับตะกี้ผมกดมาให้ดูนะครับ นี่ม่านหลังเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ แล้วก็มีม่านด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาสองฝั่งครบๆเลยนะครับ ช่องแอร์ก็จะมีตรงเสามาให้อีกนะครับ คันนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ V6 เบนซินนะครับ สามพัน ซีซีครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคคันนี้ครับอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดพอสมควรนะครับสำหรับเครื่อง V6 ครับ ห้องเครื่องเดินนิ่ง ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมครับ เดินนิ่ง ๆ ครับ ห้องเครื่องแห้ง ๆ ครับ แล้วคันนี้นะผมได้ทำการ service กล่องใหม่ให้เลยนะครับ เปลี่ยนกล่องให้นะครับ เพราะว่าระบบไฟคันนี้ครับตอนแรกเอามาครับค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึง แต่คันนี้ผม service ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นหมดกังวลได้เลยครับน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามครับ ฝากระโปรงก็ไม่มีไขเช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้เม็ดอาร์คเดิมคมชัดนะครับ ด้านหน้ามอกเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมเช่นกันนะครับ ตัวน็อตไม่มีการรื้อออกเลยนะครับ เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยงามมากนะครับ โดยรวมนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง firm แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปทดลองการขับ e สามร้อย คันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ e สามร้อย คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ ดูนะครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ครับ เกียร์เปลี่ยนลื่นๆนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์เลยครับ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดสอง นี่คือทนอยู่แล้วนะครับ เครื่อง V6 ครับ แรงม้านะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าเหลือๆครับ อัตราการบริโภคครับก็อยู่ประมาณ สิบ กิโลถึง สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่นะครับ ช่วงโค้งครับ เนียนๆ ไม่มีส่ายโยนครับ ช่วงล่าง firm มากนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่านิ่มจริง ๆ ครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ รอยต่อของถนนไม่เรียบนะครับ นุ่มมากๆครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ไปครับ ต่อเลย ยาวๆครับ แป๊บเดียวนะครับร้อยไปแล้วครับ ข้ามร้อยไปแล้วครับ ดึงมากครับ ถ้าผมกดสุดนี่คือดึงเลยนะครับ ตะกี้จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ รถขับขี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตึงๆครับ หลังติดเบาะครับ แล้วเสียงเครื่อง V6 นะครับ ค่อนข้างเงียบมากนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เลยนะครับ แล้วการนั่งนะครับของรถ w สอง หนึ่ง สอง คันนี้ค่อนข้างจะนั่งสบายเลยนะครับ เหมือนนั่งโซฟาเคลื่อนที่ครับ วิสัยทัศน์การมองก็ดีเยี่ยมนะครับ ขับไม่ยากครับ ไปครับ ปื๊ด ดูครับความเร็ว ข้าม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้วครับ เร็วแรงมากครับ ไฟเลี้ยวครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ และเราก็สามารถเล่นเกียร์ตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ เป็น Paddle Shift นั่นเองครับ โดยรวมนะครับตัวรถขับขี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของ e สามร้อย คันนี้ครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาคันนี้กันต่อเลยครับ ไปครับ ในส่วนของราคานะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ผมขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ e สามร้อย คันนี้นะครับ ป้ายแดงตอนนั้นนะครับ อยู่ประมาณเกือบ สี่ ล้านเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หายไป เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วในส่วนของราคานี้นะครับ ผมก็จัดการส่งฟรีโอนให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ แล้วบริการหลังการขายผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอฝากเจ้า e สามร้อย คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ